สวัสดีครับ พี่น้อง กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ คลิปดักหนูเราไม่ต้องห่วง มีให้ชมกันตลอด สำหรับคลิปดักหนู <coughs> คนเลี้ยงวัวชี้เป้าพี่น้องครับมื้อนี้ เพิ่นว่าฮอยหนูบักหลายว่าท่าน นี่เห็นฮอยควัดแล้ว ใหม่ๆเลยครับ ย่างเบิ่งก่อน เช็คเบิ่งก่อนครับ ว่าทางมันอยู่ไส โอ้ พี่น้อง ขวย พี่ขวยครับ มา ฮอยใหม่คือฮอยเก่านี่ โอ้ เอเล่เลยพี่น้อง เอเล่เลยครับผม พี่น้อง โอ้ย ฮอยควัดใหม่ๆ เดี๋ยว ลงไปเบิ่ง พุ่น ฮอยควัดนำขอบสระเต็มอยู่ หนูใหญ่ตัวนี้ เข้าเลยครับ มึง วางกลับนี่เลย เพิ่นบอกมาครับ พวกคนเลี้ยงงัว ไม้หายากยากเลยพี่น้อง อาจสิบ่ได้ดักหลายหลัง มีส่ำใดก็ดักแค่นั้นแหละครับ มีหมายส่ำใด มันโล่งไหม ป่าหญ้ากันน้อยๆนึง เรียบร้อยครับหลังแรก ดาวนี่ก็หมด ลืมซื้อ โอ้ย ขวยไหมอยู่ โอ้โห มื่น โอ้ย ฮอยควัดใหม่ๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ก่อน ใส่ยาก คุณ ขวย ขอวางกับดักก่อนครับ วางยากโพด ยืนยากครับ ฮอยขวดมื้อเช้าเด้ครับ ฮอยขวดหากิน ฮอยหนูขวดหากินครับ มันมีของวางกับ วางยาก ลองเลย แปลวมันออกมา เดี๋ยวใส่เจ็ดหลังครับผม หกหลัง อยู่หั่นสี่ อีกหลังหนึ่ง ฮอยมันย่างหากินนำสระ ฮ้อน หกหลัง เดี๋ยวมีหมายหนึ่งจะสร้างนั่น เขาใส่ไว้สี่หลังมื้อนั้น เดี๋ยวสิเอาเข้าไปใส่เพิ่ม มันฮอยหนูบ่นอน หนูอยู่ในนี่บ่ อยากใส่นี่อยู่พี่น้อง มันบ่มีหม่องวางกับ มันเป็นหม่องมันหากิน สิลองใส่มึง ไป เจอกันมื้อเช้าครับผม
สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันตอนสดเช้าครับ 6 โมงเช้าครับผม เริ่มแจ้งไวแล้วล่ะช่วงนี้ครับ หน้าฮ้อน แจ้งเร็วอยู่ คือหน้าหนาว 6 โมงเช้ายังมืดตึบอยู่เด้ หน้าหนาว เจ็ดหลังครับไม้นี่ เหลืออีกไม้หนึ่ง สามหลังครับ เป็น 10 หลังพอดีมื้อนี้ ไปเจอน้ำสางนะครับผม มาลุ้นกัน โอ้ย บ่มีฮอดฮอยเข่าพี่น้อง โอ้ย ดีดทางบ่ถืก เฮ้ย หลังนั้นตกน้ำ ดีดคือกันครับ ตกน้ำเลยหลังนั้น นี่หลังนี้ เบิ่งครับหลังนี้ บ่ถือหยัง หลังนั้นตกลงไปในน้ำพี่น้อง โอ้ย เฮ้ย มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า อุ้ย บ่มีตัวครับ โอ้ย พี่น้อง บ่มีตัวครับผม โอ้เสียดายแต่น้องบาน บ่ถือซ้ำหลังนี่ มันก็ดีโหตัวดีถอดสองหลัง นั่นก็บ่ถือครับ มีหอดห้อยเขากิน โอ้ยจังแต่เนาะ ดีสองหลังบ่ถือจักตัวนี่ ห้อยเขากินอยู่ ครับคือว่าดีด โดนเถอะเนาะโดนครับผมนี่ โดนอยู่หลังนี้จ้า โอ้โหเอียดเลียดอยู่พี่น้องครับมึง ออกจากแปว สวย ตัวสวยเลยครับผม ใส่อีก ใส่อีกครับพี่น้อง เดี๋ยวไปอีก3หลังครับ ยังได้ยามอีก สวยๆเลย ใส่นี่แหละกำลังดี ตัวสวยๆครับผม นี่กำลังเป็นบักแผง อยู่นี่ไหม มาหลังไหมดีดสองหลังตกน้ำพร้อม บ่ถือก เดี๋ยวหมดแรงมาเห็ดไหมครับ หาหมองใส่เพิ่มน้ำ ไปพี่น้อง ลุยอีก3หลังสุดท้าย หมายที่2ครับวันนี้ได้เก็บออกแล้ว หมายนี้ เพราะว่าได้ไปแล้วตัวหนึ่งอยู่ซื่อนั่น หมายนี้มันไก่น้ำครับผมก็สิมาโอ้ยเหยียบหูหนู มีห้อยเข่าซ้ำจ้ะนี่ ใส่ถิ่มไว้ มือนั่นมาใส่ซี่หลังครับอยู่นี่ ได้ไปตัวหนึ่ง โอ้ยมีหนูตัวเดียวล่ะพี่น้องอยู่นี่ เอาออกครับ หาใส่หมองไหม บ่ถือกแล้วครับ มีหนูตัวเดียวละหมองนี่ ถือกับดักไปแล้ว มีห้อยเขากินเลย มือละตัวพ่อครับไอ้หนุ่มแต้มเดียวเหมือนเดิมคือเก่า บ่หลาย เอาพ่อเดี๋ยวไปกิน หนูอยู่นี่ก็จะเหมือนแล้วล่ะพี่น้อง เหมือนคักเหมือนแน่ มันบ่มีห้อยหรอ ไปหาไม้ไหม นี่แหละครับผมพี่น้องผลงานเฮา หนึ่งแต้มได้อยู่ สร้างคุณครับ 7หลัง กับดีด2หลังว่าได้ตัวผมเงิดคัก เดี๋ยวแรงมาใส่ไปอีก แล้วก็จะไปหาหมองอื่นใส่น้ำครับผม ผมก็หนูก็ตัวงามอยู่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ นี่แหละครับผมผลงานเฮา ขอบคุณหลายๆพี่น้องดักหนูหนาแรง ธรรมดาละครับผมหายากนิดนึง มือละตัวนี่ก็ถือว่า คักเลยเด้ครับผมบ่ค่อยมีครับ หนูน้อยคักล่ะปีนี้ เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆผู้ใดชื่นชอบกะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ แจ๋ว